มาสวัสดีครับทุกคน
เรียบร้อย
มากินข้าวด้วยกันครับวันนี้ฉลองหม้อหุงข้าวใหม่ครับนี่
คนสวยเซ็นให้
สั่งมากับน้องๆมา
คนสวยเซ็นให้นะ
หุงกินที่ป้อม
โอเคแล้ว
ไปซื้อส้มตำมาทุกคน ส้มตำอร่อย
รอกินเด้อกาแฟ
ส้มตำอร่อยหน้าเซเว่นนะครับ
นอนไม่หลับเลยอ่ะ
บ้านกลางบ้านกลางหน้าหมู่บ้านมันตนา
กินกาแฟสองแก้วเลยวันนี้
การ์เด้นรังสิต ตำปูปลาร้าครับทุกคน
เขาบอกว่ากินวันนี้สองแก้วแล้วกาแฟ
เรา
ไม่รู้สึกง่วงเลยวันนี้
ไม่
ไม่ง่วงเลย
กินกับขนมจีนทุกคน
นะครับ
มีผักด้วย
ไปเขาไปดูต้นไม้ตอนที่อยู่หลังที่สี่หัวหน้า
หลังที่สี่อยู่ขวามือหรือซ้าย
ซ้ายมือค่ะเขาโทรให้
มีข้าวปุ้นมีข้าวปุ้น
หลังที่สี่
ซื้อข้าวปุ้นมาทุกคน
201
วางไว้เดี๋ยวไว้เคลียร์
พรุ่งนี้ใช่ไหม
วันเดี๋ยวไปดูก่อน
มาเด้อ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 
ไปดูไว้ไม่
น่ากินไหมทุกคน
แต่พรุ่งนี้เข้าบ้านคุณไผ่โทรบอกผู้จัดการแล้ว
เป็นบ้านเรา
สียั่วๆ
พรุ่งนี้เข้าบ้านคุณไผ่ ตอน แบบเที่ยงบอกผู้จัดการแล้วค่ะเขาบอกได้ แต่วันไปดูก่อน
ไม่ได้เขาบอกว่าอยากให้แจ้งเลยว่าบ้านไหนอ่ะ เขาจะได้รู้
เดี๋ยวไปดูก่อนอันนั้นแจ้งแล้วค่ะ
ก่อนอื่นเราก็มาชิมกันก่อนมา ตำปูปลาร้า
ลุงเช็คชื่อแล้วลุง
ปูปลาร้า อ่ะคำแรกครับทุกคน อ้ำ
คือใคร
ข้าวปุ้นข้าวปุ้นทุกคน ผักผัก
กินข้าวมากินข้าวเนี่ย
มากินด้วยกันนะครับรปภสองนาย
ตำหน้าอร่อย
มา
เหม็นปลาร้า
FC ไปตีปากรปภหน่อยเขาบอกว่าเหม็นปลาร้าว่าสั่น ระวังโดน FC ผม ว้าเอาเด้อ เหม็นปลาร้าว่าสั่น
ว่าตะโกนบอกแกแต่ว่าแกตะโกนบอกตอนเที่ยง
ไม่กินตัวมันกินน้ำมันได้ไหม ปลาร้า
ไม่ได้กินได้แต่ตอนมัน
มาเนี่ยปลานิลตัวเบลอเลยเนี่ย
เอาเลยกินเลยพี่เอาเก็บไว้กินนั่นแหละ
เอาทุกคนเดี๋ยวใส่จาน
ทอดปลา
เอาน้ำไหมเอาน้ำไหม
น่ารักมากเลยน้องบอกว่าน้ำไหมน้ำไหมได้ก็ดีครับผม ข้าวเหนียวก็มีข้าวเจ้าก็มีนี่ฉลองหม้อหุงข้าวใหม่ทุกคน
แก้วตัวเองไปไหนล่ะเอาแก้วมาดิแก้วตัวเองอ่ะ
หม้อหุงข้าวน่ารักมากเลยทุกคนเท่าไหร่นะครับหม้อหุงข้าว
355 บาท
355 บาทนะครับ
เอาแก้วมาเอาแก้วมา เดี๋ยวตักน้ำให้ แก้วเจ้าของอ่ะ
ทีมงานเราน่ารักมากเลยทุกคน รักกันรักกันมากินด้วยกันเด้อทุกคน
ร้านเข้ามา
ใครว่างก็มากินเด้อ
เลย
นี่ปลานิลตัวเบลเลอร์เลยทุกคน
อ๋อคิดว่าบ้านไหน
ปลานิลทอด ปลานิลทอดโอ้โห
อ่ะ เนี่ย
ไม่ใช่ปลาเขื่อนป่าสักนะทุกคนอันนี้ปลาที่ปทุมธานีนะฮะ โอ้ขอบคุณมากเลยขอให้ร่ำให้รวยจริงๆนะนี่น้องก็เสิร์ฟน้ำด้วยทุกคน
ดีครับ ขอบคุณครับ เชิญครับ
น้องๆน่ารักทุกคนเลยนะครับที่นี่นะ
ไม่ยอมบอกนะ
นี่
ไลฟ์สดพอดี
คือเราเคยกินมืออะทุกคนเราขออนุญาตจับกินมือนะ ปลานิลตัวใหญ่ๆ
ว่าไงแม่ยาย ว่าไงแม่ยาย เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว ลูกเขยเซ็นให้นะ
ให้ลูกเคยใช่ไหม
ยังไม่เห็นหน้าลูกสาวทีเลย
รอพอปากดีนะทุกคนที่นี่ รอพอปากดีแซวไปหมดนะใครเดินผ่านโดน
ดู หน้าตาเขาพูดใจ
ไปติดตาม YouTube จ๊ะเอ๋ channel เลยนะ
เดี๋ยวคนติดตามให้ เพื่อนจะไปที่
ครับครับ YouTube จ๊ะเอ๋ channel
ไม่ดู
เอาไป
ไปก็ไม่ได้ประโยชน์
เดี๋ยวไปลงให้
ได้เลยครับจ๊ะเอ๋ได้ครับทุกคน จ๊ะเอ๋ได้ทุกคนก็ได้ทุกคนได้บุญนะ จ๊ะเอ๋ได้ตังค์ ได้น้อยแต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้นะทุกคน เดี๋ยวน้องชายผมจะทำช่อง ฝากติดตามชื่อช่องอะไรนะ
นะ
ชื่อช่องอะไร
บอกความเลยนะ
ถ้าอยากรวยนะวันที่1วันที่16อ่ะกดติดตามไว้เลยเดี๋ยวผมมาบอกอีกทีหนึ่งว่าถ้าน้องเขาทำเป็นทางการอ่ะ
ยังไม่เห็นสาว
งวดที่แล้ว
งวดนี้น้องให้78ตรงๆเลยทุกคน
เอ้าทำไมเราไม่เห็นไลฟ์สดวะ
อ๋อผมไม่นี่ผมทำคลิป
อ๋อ
แล้วไปลงคลิป8 นาที10 นาที ถ้าไลฟ์สดต้องไลฟ์สักชั่วโมงหนึ่งอ่ะ แต่อันนี้ทำคลิป8 นาทีครับ
ติดตามสิบนาที
คลิปเรียวเหรอ
เป็นถ้าคลิปเรียวมันจะเป็นสั้นๆไม่เกิน1 นาทีอันนั้นนะ คลิป short คลิปสั้น
บอกแล้วไม่เชื่ออาจารย์ป้อมไม่เชื่ออาจารย์ไทย ไอ้เหี้ยตัวเองยังแม่งซื้อไม่ถูก
<laughs>
ไปซื้อแต่ล่าง
เสียดายเนาะ ขึ้นไปสัก20 บาทก็ยังดีนะ
ไปเน้นเนี่ยไปเน้นล่างหนักจัด
78ซื้อแต่ล่างทุกคนเจ็บใจมาก คือมั่นใจไงเมื่อที่แล้วผมถูก58ข้างล่างใช่ไหมล่ะ หยอดไป
สวัสดีครับ
ซื้อไม่มากพอได้กิน ข้าว ปลานิล แจ่วก็มีแต่พอดีมีส้มตำก็เลยไม่ได้แกะถุงแจ่ว ข้าวเจ้ามีข้าวเหนียวมี
ซื้อมาทำไมโทษ
หม้อหุงข้าวก็ไม่คิดว่าจะมาไวไง กะว่า
ผมว่าจะทำมากิน
ทีแรกว่าจะโทรไปบอกพอดี ไอ้นี่ไงติด
ไม่เป็นไรข้าวเจ้าเดี๋ยวเอาไว้ฉลอง ใครหิวก็มากินเด้อ
กินได้
เดี๋ยวตอนเช้าจะล้างไว้ให้ <laughs> ขอบคุณที่หุง เดี๋ยวตอนเช้าล้างไว้ให้ หลังประมาณว่า
ล้างไว้ให้ก็หุงให้ด้วยสิ
ต้องหุงเองมันจะได้ร้อนๆใช่ไหมครับทุกคน
ไม่เกี่ยว
เรื่องอะไรสอง
<laughs> จะได้กินร้อนๆไง ผมหุงให้เดี๋ยวก็บูดอีก
ไม่บูด
ไม่บูดนะ
เออข้าวมันไอ้นี่แล้วต้มหม้อต้มอะไรหมดแล้ว
โอเคเยี่ยม แม่น้องผมมีความรู้นะทุกคน
รู้เลยเกือบพังเลยเมื่อกี้
ใช่ไหม
ทีแรกตกใจว่าหม้อไหม <laughs> จ่ายเพิ่งซื้อมาเนี่ย
เขาเพื่อนไม่ยอม
บอกก็ถูกหมดล่ะ ผมก็ฝันว่าได้จับปืน ฝันว่าจับปืนจับลูกปืน พี่สาวตีให้78นะทุกคน แล้วมาตรงกับเลขน้องเขา น้องเขาแม่นมากเลย
ล่าง
ล่าง ผู้การสิทธิ์ถูก100นะผู้การสิทธิ์ก็ถามผมได้เลขอะไรผมบอกก็78ผมบอกแกไปหางเดียวก็ใส่เลยบนล่าง100 100 100 100ผู้การสิทธิ์ได้100
ผมเสียดายโอ้โห
พม่าได้300,000ที่ไปเก่งเมื่อกี้เนี่ยผมก็ได้
ผู้การสิทธิ์ผมถูกทุกคน100
บอกว่ามีนี่ไงมาถามผมนี่
ผู้การสิทธิ์เขาฉลาด
นอก
เขาไม่ประมาทไงผู้การสิทธิ์ไม่ประมาทผู้การสิทธิ์บนล่างตัวละ100
เออผมมาบอกเลยว่าผมมันแบบถ้าจะเอาเลขเนี่ย
หัวหน้าไปทุนกับหัวหน้าสุรชัยอะประมาททุกคน <laughs> มั่นใจล่าง
มีสุรชัย
อุ้ย
เอาคิวไปกี่ หัวหน้าสุรชัย ไม่ดีเลย
ที่ถ้ามี62อ่ะของ บ้าน93มาให้เอามาส่งที่นิตินะพี่
62ใช่ไหม
ต้องครับ62
ส่งอยู่ที่นิตินะ
28ครับของบ้าน93พี่เอามาส่งที่
เขือเทศ มันกระโดดได้
ติดเลยครับ
ขอบคุณที่รับชมจบคลิปนะครับ โชคดีเหมือนทุกคนนะ แถบเดียวยังกินไม่หมดเลยครับเหลืออีกแถบหนึ่งทุกคนกินด้วยกันนะ
แหมเขาไปนั่งนู่นมอง